เห็นไหม
โอเค
เดี๋ยว วันนี้มาดูวิธีการลากกุ้งครับของชุดประดาครับท่าเกตกาญจนดิษฐ์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูกันครับวิธีการลากกุ้งครับ
เป็นว่า
นี่ครับลากเข้ามาแล้วครับ วันนี้บ่อ พี อี ครับ นี่ครับ ประดา นี่ครับเรียกได้ครับ เอ่อ จับกุ้งเป็นอะไรกุ้งตายครับ เบอร์โทรก็ ติดต่อมาได้เลยครับนี่เลยครับ ลากทั่วสุราษฎร์ครับ
อุ้ยเป็นตามสุดยอด
<laughs> ประดาว่ากุ้งเป็นตำสุดยอดครับ
ลูกค้าเยอะแยะ
การันตีงานยี่สิบปีแล้วครับ บรรยากาศดีมากครับ หมอกเขาครับทะเล ท่าชนะสุราษฎร์ธานีครับ โอเคครับ ตอนนี้ลากเข้ามาแล้วครับ ลมเย็นสบายครับฝนก็น่าจะตกด้วยครับ เราจะนำกุ้งขึ้นจากบ่อครับวันนี้ โอ้บรรยากาศดีมากครับ ฝนกำลังจะตกด้วยครับ
แท็กมาได้เป็นเพื่อนได้ไหม
นี่ <laughs>
อันนี้นะก่อนนี้ต้องอะไรได้เอา
สาวอ้วนขึ้นอยู่ครับตอนนี้ ฝนมาแล้ว ฝนน่าจะตกครับ โอเคฝนตกแน่เลยครับ ไปเป็นหน้าจอกรถไป เดี๋ยวดูการตักกุ้งขึ้นจากบ่อครับ บรรยากาศดี ฝนตกเสร็จแล้ว บ่อนายหัวครับวันนี้ เอ้ยไปจอกฝั่งนี้เลย
เดี๋ยวเขาเดินก็มาเดี๋ยวตีตาเขา
เดี๋ยวเกะกะไอ้ก็ตักก่อน
ไอ้ทักเราแย่ก็นั่นนั่นนี่
ให้มันตายกัน สองทั้งน้ำมี
ตั้งได้
ฮะ
ตั้งได้
ไปวิ่งอยู่ไหนอ่ะ
นี่มา
รับแล้ว ย้อนนั่นมันไม่ต้องไป
วันนี้เราพามาเที่ยวบ่อกุ้งอีกหนึ่งวันครับ สไตล์นายหัวครับวันว่างๆวันนี้ไม่ว่างครับมาทำงานกัน อาจจะ แล่งทองแดงไปบ้างครับ เดี๋ยวครับสวยสวยครับ สวยงามมากุ้งบ่อนี้ครับ ฝนตกแล้วเหรอวะ ฝนตกแล้ว แพผมเองครับแพชัยสิทธิ์ครับ
ดึงมา ดึงนะคะ
รับซื้อขายกุ้งขาวครับ สดสดจากปากบ่อครับราคาคุณภาพครับ มาดูครับ สวยสวยมากครับ ดูครับ กำลังจะตอกด้วยครับ
เราว่าออกมาตามแม่กระยุ่นนี่
นี่คือวิธีการลากกุ้งครับนำกุ้งขึ้นจากบ่อครับ เลยนะ
มามานี่
เลื่อนรถมาเดี๋ยวให้เขาตักขึ้นก่อนให้มันตายนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยตักขึ้นรถ
ตัวเดียวนี่นะ
อืมสวยสวยสวย
แต่สามนั่นพอดีเลยนะ
ครับ
ผมตัวเดียวก็ยังมีตัวใต้ที่
ที่สวยกันผี
พอกุ้งมันยังมีตัวใต้ที่นู่น
แกเพิ่ง
เออ
หลวงเสียโลนะ ดูหรอลังแกก็เรียผม
กุ้งมันจะมีตัวใต้ที่
ครับ เดี๋ยวเราจะนำกุ้งตักขึ้นรถแล้วก็ไปคัดที่แพอีกทีนะครับ โอเคครับ
ขัดแค่นี้เลยเรื่องที่ ขัดแค่นี้เลยอ่ะนี่
ครับ บรรยากาศดีมากครับ โอเคครับ
บรรยากาศไม่ร้อนค่ะ
บรรยากาศสบายครับ ฝากไว้ด้วยครับ
อารมณ์ดีค่ะ
ชุดลากกุ้งป้าดาครับท่าเกตครับเรียกบริการได้ครับผม เจ้าของใจดีครับ โอเคครับผม
เป็นกันเองค่ะ
นายหัวว่าร้อยแรง